การสุดาบอกสวัสดีเช่นกันนะคะ ธนากร มันก็ แต่ว่าเพื่อนนี่ <laughs> อืดๆเนาะค่ะ <laughs> ก็ตามคนยากเนาะค่ะ อันนั้น คือว่ามีแต่บำรุงเอา คันเฮาปลูกใหม่ก็ 7 ปีค่อยสิได้เนาะ อันนี้เฮาบำรุงไป กรีดไว้นำได้เงิน แฮงหลายก็เลยซื้อผักหวานมาแกงใส่ไข่มดแดงมื้อวานนี่ กินแบบจุกๆเลยนะ <laughs> ย้านอิ่มไปโดนอยู่ อันนี้เด้ ซุมนี่เขาเซียน คิดเบิ่งโลดว่าเห็ดปวกนี่เขาฮู้ว่าหมู่นี่เกิดวันที่เท่านี้เท่านี้ เขาเขียนรายงานไว้เบิด <laughs> จ้า คุณพี่ ขอบคุณหลายๆค่ะ ก็สิว่าไปเที่ยวประมาณนั้นล่ะ เพิ่นว่าสิพาไปหลายหม่องอยู่ เดี๋ยวสิเอาภาพขึ้น สงกรานต์บ่มาบ้านบ่ สงกรานต์แม่อ้าย เรียบร้อยแล้วค่ะ อันที่มันน่าตายนั่นล่ะ ประมาณ 20 ต้นนั่นล่ะ มันก็เริ่มแย้มไหลลงถ้วยแล้วก็หลายต้นอยู่ เขาเจ้าบ่เซาจักเทื่อ เหลียวไปบ่รู้ได้ว่าเขาเจ้ามีขี้ยางมันดำคักหลาย ขี้ยางดำปื้อๆ มันย เขาเซียนปานนั้นล่ะซุมนี้ <laughs> อ๋อค่ะ โอเค ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ มันเป็นก่อนว่าซั่น บอกว่าสิไปเอาเด้อ แบบว่าเพิ่นฝังไว้ละบัดนี้ คันเพิ่นเอาเปิดออก เพิ่นก็เปิดพร้อมกันจังซี้นะ เขารู้จักฮอดว่าเป็นนางเป็น ป๋ายศสิเป็นคนขับรถพาไปว่าซั่น แม่ปุ้ม สวัสดีค่ะ ต้องไปปฏิบัติภารกิจหดผักแล้วบัดนี้ <laughs> ขอบคุณมากๆจ้า เอาไว้ละได้มื้อใด แม่นบ่น้อคิดถึงบ่เห็นกันโดนๆนี่บ่แวะมายาม สวัสดียามเย็นจ้า คือกันนั่นล่ะอ้าย สวัสดียามเย็นคือกัน ของแซ่บต้องใจเย็นๆแม่ปุ้ม แห้งหลายก็เลยซื้อผักหวานมาแกงใส่ไข่มดแดงมื้อวานนี่ กินแบบจุกๆเลยนะ <laughs> ย่านอิ่มไปโดนอยู่มีแม่ปุ้มมีอ้ายแล้วก็อีกผู้หนึ่งอ่ะล่ะมันเป็นสามดวงตาเนี่ย หลาย <laughs> อยู่นั่นนี่บ่มีปัญหาเรื่องแกะจักเทื่อเดะลางต้นงุ้มซื่อๆมันก็ออก เดือนหน้าแม่ตั้งว่าสิพาไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายว่าซั่น หล่อขึ้น หล่อขึ้นเป็นกองสองกองเลยนะคะ <laughs> ก็มีอีก บ่ใครได้ไปบ้านไผก็แล้วแต่เพิ่นสิมา ยายก็กลับไป ทุกคนนั่นล่ะค่ะบ่ว่าแต่แถบเนาะ สวัสดียามเย็นจ้า คือกันนั่นล่ะอ้าย สวัสดียามเย็นคือกัน จ้า คุณพี่ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ก็สิว่าไปเที่ยวประมาณนั้นล่ะ เพิ่นว่าสิพาไปหลายหม่องอยู่ เดี๋ยวสิเอาภาพ คู่มื้อคู่มื้ออยู่ จักเพิ่นเป็นไผบุ <laughs> ก็เห็นตั้งแต่เลขขึ้นว่าสะอันคือตอนนี้เนาะ บ่ใครได้ไปบ้านไผก็แล้วแต่เพิ่นสิมา มายายก็กลับไปทุกคนนั่นล่ะค่ะ บ่ว่าแต่แทบเนาะ คนหนึ่งมาแอบๆ คู่มื้อคู่มื้อเด้ บ่รู้ว่าเป็นผู้ใด ก็ดีใจอยู่ดอก เพิ่นมาแอบๆ คือว่าเห็นแต่อัน ยางกระส้ม คือว่ามีแต่สถาโค่นอย่างเดียว งายมีดใส่อย่างเดียวนะ เขาเจ้าเฮ็ด ขนาดปลูก หล่อขึ้น หล่อขึ้นเป็นกองสองกองเลยนะคะ <laughs> ก็มีอีก มันเป็นก่อนว่าซั่น บอกว่าสิไปเอาเด้อ แบบว่าเพิ่นฝังไว้ละบัดนี้ คันเพิ่นเปิดออก เพิ่นก็เปิดพร้อมกันจั่งซี้นะ เขารู้จักฮอดว่าเป็นนางเป็น เมื่อก่อนนี่เพิ่นก็มาส่งคนอยู่นั่นน่ะ ว่าตัวอยู่มีแต่ยอดงามๆ เป็นตาสะออนผักหวาน สวัสดีค่ะ ทั้งถ้วย ถ้วยใดที่มันอันใจดีมันก็ออก